วิธีการก่อสร้างที่น่าสนใจของปราสาทขอมอย่างหนึ่ง ก็คือปกติเวลาเราจะสร้างอาคารสักหลังหนึ่ง จะเล็กหรือใหญ่ก็ได้
ค่ะ
พอได้แบบพิมพ์ของพิมพ์เขียวมาใช่ไหม จ้างช่างเรียบร้อย เราจะเริ่มทำอะไรอันดับแรกคะ สิ่งแรกสุดเลยที่เราจะทำในการสร้างบ้านสักหลังอ่ะ
ลงเสาเอก
ต้องตั้งเสาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าที่มันไม่แข็งแรงอาจจะตอกเสาเข็ม หรือหล่อเขาเรียกตอหม้ออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ที่แน่ๆต้องตั้งเสาแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะพอจากตั้งเสาก็ต้องเทคานใช่ไหมคะหรือถ้าเป็นไม้ก็มีไม้คาน
เทคานค่ะ
แล้วก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆ ตีโครงข้าวตีฝา
ค่ะ
ไปจนถึงส่วนของหลังคาจะมีแปรอกไก่อะไรก็ว่าไปตามตามศัพท์ของช่าง แต่ปราสาทขอมทุกหลัง
ค่ะ
ในโลกนี้ รวมทั้งต้นแบบที่มาจากอินเดียด้วยเนี่ย จะไม่มีเสา ที่ทำหน้าที่รับน้ำหนัก
อืม
อืม
เขาจะใช้ฝาเป็นตัวรับน้ำหนัก
อืม
ที่เราเรียกว่า wall bearing หรือถ่ายน้ำหนักจากหลังคาสู่ฝา เพราะฉะนั้นเวลาสร้างเขาจะสร้างฝาก่อน
อ
อืม
อ่า
ื ม
ถ้าในกรณีเป็นฝาเป็นหินอย่างพนมรุ้งเนี่ย จะเอาฝาไหนก่อนก็ว่าไป ถ้ามีช่างเยอะๆทำบันทีสี่ฝาก็ได้ พร้อมๆกันก็ได้นะคะ
อืม
โดยจะ ไม่ว่าจะเป็นอิฐหรือหินนะคะ ถ้าเป็นอิฐหรือหินเนี่ยเขาจะเรียงทีละแถวทีละชั้นแล้วก็ถูกัน จนกระทั่งมันแนบสนิท อันนี้มันโบราณะใหม่
ค่ะ
มันเลยไม่เนียบเท่าของเก่า
อืมต้องไปดูที่เมืองต่ำเนาะ
ค่ะ
ต้องไปดูที่เมืองต่ำของเก่า
อืม
ตรงนี้ก็ได้นี่ของเก่าเนี่ย ถ้าของเก่านี้จะสนิท
อ๋อมันจะติดกันตอนแรกหนูเข้าใจว่าซีเมนต์มันมัน
อ๋อ นี่ของเก่า
โน
มันคล้ายๆว่าใช้
อ่าถ้าถ้าบ้านเราทุกวันนี้เขาเรียกว่า
เหมือนดินเหมือนอะไร
นี่ของเก่า
ก่ออิฐสอปูนใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะนั่นนั่นน่ะ
คือใช้ปูนซีเมนต์เป็นตัวยึดระหว่างอิฐแต่ละก้อนแต่ละแถว
อืม
แต่ของโบราณเนี่ย จะไม่มีซีเมนต์
อาจารย์จิมมี่
ไม่มีกาว
ค่ะ
ไม่มีเดือยอะไรทั้งสิ้นเลย ใช้น้ำหนักกดทับอย่างเดียว
อืม
ถูจนกระทั่งเรียกว่าแบงค์
เหมือนกับมันเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันเนาะเหมือน
แบงค์พันใหม่ๆ
อืม
เออนะไม่ไม่มีช่องว่างเลย
แบงค์พันใหม่ๆจากคลังแหย่ไม่ได้อะนะทีนี้
เออใช่ค่ะ
อืม
พอตอนที่เรียงครั้งแรกมันก็จะไม่ได้เป็นรูปแบบนี้นะมันก็จะเป็นหน้าอิฐมาทีนี้พอเขาอยากได้ลวดลายหรือรถเนี่ยก็จะมีช่างอีกชุดหนึ่งถาก
ทำลายใช่ไหมคะ
อ๋อ
ถากไป รวมทั้ง
อืม
ส่วนตรงนี้ด้วยมาดูใกล้ๆตรงนี้จะเห็นค่ะเพราะอันนี้ของเดิม มันตรงนี้เลย เห็นไหมคะว่าอิฐก้อนนี้เป็นก้อนเดียวกันกับตรงนี้
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาอยากได้หนาแค่นี้แล้วกว้างแค่นี้เขาก็ถากเลย
อ๋อหนู
ก็คือถาก
อ่าเพราะฉะนั้นรอยต่อของตรงมุมเนี่ยจะไม่มี
นึกว่าคนละก้อนอืม อืม เป็นเหมือนมุมแมลง
อืม
แต่นี่เห็นไหมนี่นี่ของใหม่นี่ของ
เนาะอาจารย์เนาะนี่นี่
ใช่
ใหม่ใช่ไหม
เออ
ของใหม่ก็เรียงแบบนี้เลย
ค่ะ
รอยต่อมันอยู่ตรงนี้หมดนี่ของเก่าของแท้เนี่ย
อ๋อ เออเออเออเป็นเป็นเหมือนรูปมุมแมลงเนาะอาจารย์
เนี่ย
อืม
เนาะค่ะเป็นแบบนี้กึกกึกแบบนี้
อ่าใช่ คือถากเอาเลยหินก็เหมือนกันนะครับไปดูที่พนมรุ้งและเมืองต่ำก็ได้
อืม
นี่คือเทคนิคการก่อสร้างทีนี้ข้อ
อ๋อ
อืม
เสียมันมีอยู่ว่า